การนับคะแนนเลือกตั้งเสร็จสิ้นและทำการคว่มหีบบัตรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนเลือกตั้งค่ะด้วยการนับรวมจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครรวมกับจำนวนบัตรไม่เลือกผู้สมัครใดและจำนวนบัตรเสียว่าตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตนใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่รวมทั้งตรวจสอบผลรวมคะแนน ในแบบขีดคะแนนของบัตรดีว่ามีจำนวนถูกต้องหรือไม่และทำการลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะเมื่อตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนเลือกตั้งแล้วในกรณีตรวจสอบแล้วถูกต้องให้นำบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนนบัตรดีบัตรเสียและบัตรไม่เลือกคู่สมัครแยกใส่ถุงวัสดุใสชั้นใน พร้อมเขียนจำนวนบัตรเลือกตั้งที่บรรจุอยู่ในถุงวัสดุใสในกรณีตรวจสอบแล้วไม่ถูกต้องเช่นกรณีปรากฏว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้งให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งดาเนินการตรวจสอบความถูกต้องหากพบว่ายังไม่ตรงกันอีกให้บันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ และรายงานพร้อมเหตุผลของการนับคะแนนที่ไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านผอออก,กตอท้องถิน่นเพื่อรายงานผอออก,กตอจังหวัดเพื่อให้กะกะตพิจารณาสั่งให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่หรือสั่งให้ออกเสียงลงคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งนั้นและนำส่งหีบบัตรเลือกตั้งพร้อมวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งแก,ะก,ะกะ่กกตท้องถิน่นหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือการจัดทำรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งค่ะโดยให้กรรมการประจำหน่วยจัดทำรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งจำนวน3ชุดด้วยกันแล้วดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. ปิดหน้าที่เลือกตั้ง 2. ใส่ในถุงวัสดุใสชั้นนอกซึ่งบรรจุถุงบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนนแล้ว 3. ส่งให้กกตท้องถิ่นในส่วนของแบบพิมพ์ที่ปิดประกาศณนะที่เลือกตั้งภายหลังการนับคะแนนเสร็จสิ้นนั้นคือรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสททบพอทห้ทับ,ออบเเมื่อกกรรมการประจำหน่วย จะทำรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งเสร็จแล้วให้ดำเนินการจัดเก็บเอกสารและสิ่งของต่างๆไว้ในถุงวัสดุใสถุงชั้นนอกดังนี้ค่ะ 1. ถุงวัสดุใสถุงชั้นในซึ่งบรรจุบัตรเลือกตั้งที่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนแล้วจำนวน 3. ถุงคือถุงบัตรด,ดีถุงบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดและถุงบัตรเสีย 2. แบบขีดคะแนนที่ได้ใช้ในการกรอกคะแนนทั้งหมดสทออทัพพอทอ5ทัพรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสทออทัพพอทอ5ทับ7จําำนวน1ชุดโดยให้กรรมการประจำหน่วยบันทึกข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนนบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดและบัตรเสีย ลำดับที่ของหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งลงในแบบข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้งในวัสดุใสชั้นนอกตามแบบสอทอ5ทับสําหสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิน่นและแบบพอทอ5ทับสําสำหรับการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิน่นเสร็จแล้วใส่ในถุงวัสดุใสชั้นนอก ในลักษณะที่มองเห็นได้ว่าเป็นวัสดุใสของหน่วยเลือกตั้งใดแล้วให้ดำเนินการดังนี้ค่ะปิดถุงวัสดุใสถุงชั้นนอกด้วยสายรัดแล้วนำใส่หีบบัตรเลือกตั้งปิดหีบบัตรเลือกตั้งพร้อมใส่สายรัดหรืออุปกรณ์อื่นแทนสายรัดปิดเทปกาวที่รอยต่อหีบบัตรเลือกตั้งหากใช้หีบบัตรพลาสติกไม่ต้องปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตรเลือกตั้ง แล้วอย่าลืมลงลายมือชื่อบนสายรัดให้เรียบร้อยด้วยนะคะเมื่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ดำเนินการปิดหีบบัตรเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยและได้จัดทำรายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้งและเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการเลือกตั้งสออททพททหทสิบ,ออบแล้วให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ไม่น้อยกว่า5้าคนและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดำเนินการนำส่งสิ่งของคืนให้แก,ะก,ะกะ่กกตท้องถิ่นหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายทันทีโดยสิ่งของที่ต้องนำคืนให้ครบมีดังนี้ค่ะ 1. หีบบัตรเลือกตั้ง 2. เอกสารกำกับหีบบัตรเลือกตั้งประกอบด้วยบัตรเลือกตั้งที่เหลือทั้งหมดและต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสททับพทหนึทับหชุดที่ใช้การตรวจสอบการใช้สิทธิ์และหมายเหตุการออกเสียงลงคะแนนประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งก่อนการออกเสียงลงคะแนนสททับพทห้ทับสองรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสทออทับถท 5-3ทับสและสำเนาแบบทักท้วงสอถอทับพอถอ5้าทับห้ามีประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งเมื่อเสร็จสิ้นการออกเสียงลงคะแนนสอถอทับพอถอ5้าทับสรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสอถอทับพอถอ5ทับ7จำนวนหนึ่งชุด รายงานการส่งผีบัตรเลือกตั้งสทออทับพอท5้าทับสิบสคู่หาลงคะแนนเลือกตั้งทั้งหมดและสิ่งของอื่นๆเช่นบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสทออทับพอทหนึทัหชุดที่ปิดประกาศธงชาติป้ายและวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งตรวจสอบทบทวน สิ่งของวัสดุอุปกรณ์เอกสารต่างๆให้ครบถ้วนถูกต้องก่อนนำส่งคืนให้กับกกตท้องถิน่นหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายนะคะ